ช่วงที่สองของ News Variety ค่ะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปช็อปแล้วก็ไปพักผ่อนกันด้วย สถานที่นี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยไปมาแล้วนะคะ และวันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ที่สิงคโปร์นะคะมารีน่าเบย์แซนด์ค่ะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางของสิงคโปร์นะคะ จะสวยงามแค่ไหนนะคะไปติดตามกันได้ค่ะ
ท่องโลกมหัศจรรย์สุดหรรษาไปกับ Wonderful ซึ่งเป็นการแสดงกราฟิก แสงสีเสียงสุดอลังการ ความยาว สิบสาม นาที บนม่านน้ำที่มีมารีน่าเบย์แซนด์เป็นฉากหลังได้ทุกวันที่มารีน่าเบย์แซนด์ Wonderful เป็นการจัดแสดงแสงสีเสียงบนม่านน้ำชุดแรกในภูมิภาคเอเชียนี้ นอกจากฝีมือชั้นเทพของคณะทำงานเจ้าบ้านผสานกับเทคโนโลยีชั้นสูงแล้ว การแสดงชุดนี้ยังใช้เพลงคลาสสิกที่คณะผู้สร้างบรรจงแต่งขึ้นมาโดยเฉพาะประกอบการแสดงอีกด้วย Wonderful ยังถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ ตลอดจนอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครในเรื่องได้เป็นอย่างดีทำให้ผู้ชมร่วมเดินทางไปบนเส้นทางแห่งชีวิต และสัมผัสกับความไร้เดียงสา ความสงสัย มารยา ความเปลี่ยนแปลง ตลอดจนความรักอันมั่นคง และคำมั่นสัญญาของทุกชีวิตที่โลดแล่นอยู่บนม่านน้ำผืนใหญ่นี้ Wonderful ถือเป็นการแสดงชุดอลังการกลางอ่าวมารีน่า รัศมี สามจุดห้า กิโลเมตร เปิดแสดงทุกคืน เวลา ยี่สิบนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ในวันเสาร์และอาทิตย์ และอีกรอบเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา และที่นี่โรงละครมารีน่าเบย์แซนด์ส่งตรงความบันเทิงระดับโลก ภายในประกอบด้วยโรงละครสองแห่ง ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อรองรับการแสดงอันเป็นที่กล่าวขานระดับโลก โรงละครแซนเธียเตอร์จะจัดแสดงละครเพลงบรอดเวย์ที่ได้รับรางวัลเรื่อง The Lion King เป็นเวลาหนึ่งปีทั้งสองชั้นของโรงละครนี้สามารถรองรับผู้ชมได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ท่าน และสำหรับโรงละครแกรนด์เธียเตอร์จะจัดการแสดงต่างๆที่กำลังเป็นที่นิยม รวมถึงการจัดงานกาล่า ซึ่งทั้งสามชั้นของโรงละครสามารถรองรับแขกผู้มีเกียรติได้ถึง ส องพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ท่าน และละครเพลงบรอดเวย์ที่จ่อคิวเข้าในเดือนธันวาคมนี้ก็คือ ละครเพลงเรื่อง Wicked เปิดให้จองตั๋วแล้วอยู่ที่ราคา ห้าสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ เหรียญสิงคโปร์ พักผ่อนจากความบันเทิงเพื่อเติมเต็มท้องด้วยอาหารมื้อพิเศษที่มีให้เลือกมากมายหลายร้าน ภายในพื้นที่มารีน่าเบย์แซนด์โดยเฉพาะที่นี่ภัตตาคารบุฟเฟ่อาหารทะเลนานาชาติ โตได เรียกว่ามีอาหารให้เลือกรับประทานกันไม่มีเบื่อกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซูชิจากญี่ปุ่น บาร์บีคิวและกิมจิจากเกาหลี พาสต้าและพิซซ่าจากอิตาลี และพิเศษสุดขาปูหิมะจาก阿拉สก้า และแน่นอนสิงคโปร์ได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์สำหรับนักช็อปปิ้ง จึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีสินค้าแบรนด์เนมให้เลือกช็อปได้ตามรสนิยม และนี่คือแบรนด์จากไต้หวันที่ชื่อว่าไอรู จำหน่ายเสื้อผ้าและเครื่องประดับสำหรับสุภาพสตรีที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี โดยเริ่มเปิดดำเนินการที่ไต้หวันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และมีช็อปทั่วไต้หวัน เจ็ดสิบ แห่ง และที่มารีน่าแห่งนี้คือช็อปแรกที่เปิดต่างประเทศ โดยเป้าหมายต่อไปของไอรูก็คือจีนแผ่นดินใหญ่บนดินแดนที่เรียกว่าปักกิ่ง นอกจากนี้ศูนย์รวมเสื้อผ้าสตรีและสุดยอดเครื่องประดับอย่างโรบินสันก็เปิดให้บริการที่นี่เช่นกัน ว่ากันว่าเป็น First Luxury Boutique in Asia เลยทีเดียวค่ะ ด้วยพื้นที่กว่า สองหมื่น ตารางฟุต ที่เติมเต็มด้วยเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่หรูหราสมราคา และถ้าคุณรู้สึกปวดเมื่อย ระหว่างที่เดินช้อปปิ้งที่นี่ ให้ขึ้นไปบนชั้นที่ ห้าสิบห้า ค่ะ บันยันทรีสปา สปาหรู ห้า ดาว ที่เปิดให้บริการอยู่ทั่วโลก ซึ่งมีเปิดให้บริการในประเทศไทยด้วย หลายท่านเข้าใจค่ะว่าเจ้าของคงเป็นคนไทย แต่ความจริงแล้วเป็นชาวสิงคโปร์ แต่พนักงานที่ให้บริการในทุกประเทศ ส่วนใหญ่ล้วนเป็นคนไทย และปิดท้ายของวันด้วยไนท์คลับ หรือผับบาร์ยามค่ำคืน ที่นี่ก็มีไว้บริการหลายแห่ง แต่ที่เป็นสุดยอดระดับโลก รับประกันก็คือ พังเกียและเอวารอน โดยเฉพาะที่เอวารอนนี้เป็นร้านที่สามารถสร้างขึ้นกลางอ่าวมารีน่า ซึ่งสร้างขึ้นเคียงข้างแบรนด์สุดยอดเครื่องประดับอย่างลุยวิกตองกันเลยทีเดียวค่ะ หากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่สามารถตอบสนองได้ทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วล่ะก็ มารีน่าเบย์แซนด์อาจจะเป็นคำตอบนั้นก็เป็นได้ อรรถสิทธิ์ เกียรติงามถ่ายภาพ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง จี เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน